สวัสดีค่ะพวกเรา ALALA นะคะ
วันนี้พวกเรา ALALA จะมาเล่น Challenge โดเรมี
เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับศิลปินคนไหนรอดูด้วยนะคะ Let's go
Let's go. ก็วันนี้พวกเรา ALALA นะคะ มี challenge ให้พี่ๆ hashtag มาเล่นกับเพลงโดเรมีนะคะ จะได้อะไรไปดูกันเลย
คูปองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เราได้ mission คือ เฮ้ย จริงเหรอ เต้นโดเรมีเวอร์ชันคูณ ห้า กับ ALALA ประเด็นคือธรรมดาก็สุดแล้ว โดนคูณ ห้าเข้าไปอีก
No, it's do. No, it's do. No, it's le.
It's la.
Let's go. Do re mi fa sol la do re mi do re mi sol la หนูขอเวลาซักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน โดเรมีโดเรมีซอล
ตอนนี้ mission กับ ALALA และพี่ๆแฮชแท็กก็เสร็จแล้วนะคะ สนุกมาก ๆ เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า mission ต่อไปเราจะเล่นอะไรกัน Let's go Let's go Mission ต่อไปนะคะทุกคนเราตอนนี้อยู่กับพี่มิวแล้วก็พี่พี่เฟอร์สเตอร์นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆจับอย่างหนึ่งในกล่องพิเศษนะคะ
ครับ อ่านอ่านให้หน่อยได้ไหมครับ
มีเวลาสามนาทีที่ได้อยู่กับ ALALA
โอ้ยทำไมใจดีจัง โอเค
ALALA ไปทำอะไร
ถ้ามีเวลาอยู่กับสามนาทีนะครับ กับ ALALA นะครับผม จะชวนไปกินซอยจุครับ
ถ้ามีเวลาอยู่กับ ALALA สามนาทีผมจะเต้นโดเรมี
ไหนโชว์รอบหนึ่งต้องเต้นได้แล้วเพราะอยากชวนไปเต้น
โอ้โหกดดันมาก เอาเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวไปเต้น TikTok ตัวเองดีกว่าพี่เต้น TikTok ตัวเองเอาแล้วพี่มิวอะครับพี่
ฮะ
พี่มิวอะครับ
ถ้ามีเวลาอยู่กับ ALALA สามนาทีผมจะชวนน้องๆทำเพลงครับผมใช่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 
มาที่ challenge ต่อไปนะคะกับพี่ไดมอนด์ค่ะ
โดเรมี dance battle
โอ้
เต้นได้แล้ว
ได้ ยังต้องมาดูกันกับ challenge battle ค่ะไปดูกันเลย
ครับ
No, it's do.
No, it's do.
No, it's
Do.
La. Let's go. โดเรมีฟาโซลาโดเรมีโดเรมีโซลาหนูขอเวลาซักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน โดเรมีโดเรมีโซลา
โอเคค่ะ ไหนเมื่อกี้ battle ใคร win คะ
หนูโหวตพี่ไดมอนด์นะ
หนูโหวตพี่ไดมอนด์นะคะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อผมโหวต ALALA ครับผม
โอ้ฝากติดตามพี่ไดมอนด์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปสนุกกับ challenge ต่อไปเลยค่ะ เย้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
mission นี้นะคะก็มาเจอกับพี่คริสกับพี่ณนนท์นะคะ
ถ้ามีเวลา สาม นาที จะพา ALALA ไปทำอะไรครับ แต่ว่า สาม นาทีเนี้ยผมขอใช้ปีหน้าได้ไหม ปีหน้า สาม นาทีผมอยากพาเอ่อทุกคนไปคอนเสิร์ต Born to Be ของณนนท์ครับ ไปแค่ สาม นาทีรับรองว่าทุกคนจะอยู่ถึงจบคอนเสิร์ตเลยครับ เป็นไงใช้ได้นะ
เครียดนะเอาจริงพูดอย่างนี้แล้วเครียดนะ
อ่ะสามนาทีพา ALALA ไปไหนครับ
เอ่อ ต้มบะหมี่
คือใจอยากช่วยอ่ะ อยากช่วยอ่ะทำไมทำไมมันมัน
มันเกิน
มีมันไม่อร่อยไงเอาครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
มากค่ะ
เย้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ภูธันวา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เย้สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มี mission มาให้พี่ภูทำนะคะ อ่ะให้พี่ภู
ต้องกดตรงไหนนะครับ
เลือกเลย
เลือกเลย
ลากเสียงโดเรมีให้ยาวที่สุด
โอ้เหมาะกับพี่ภูมาก
พี่ภูนะคะเหมาะมากหนึ่งสองสามโด พอแล้วค่ะ มาเลยพี่ภูธันวาค่ะ
เย้
ฝากติดตามพี่ภูด้วยนะคะ
ฝากเพลง ALALA ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ mission ต่อไปเลยค่ะทุกคน let's go
ตอนนี้พวกเรา ALALA ก็อยู่กับพี่ๆ proxie นะคะ
พี่พี่ proxie จะได้ challenge อะไร Let's go
เต้นโดเรมีเลเวลสิบ versus level ร้อย
ว้าว
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนพวกเราต้องเลเวลสิบเลเวลสิบ
ALALA level ร้อยค่ะ
ไปดูกันเลย
โดเรมีโดเรมีโซลาหนูขอเวลาซักสามนา
ที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กับ แล้วก็วันนี้ก็จะพาบิสของพวกเรานะคะ มาเล่น challenge โดเรมีกัน
ว่าจะได้ challenge อะไร Dance battle
โดเรมี dance battle
โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาซักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน
บิสให้บิสเลยค่ะเพราะว่าบอกเลยว่าซอนยาบิสเต้นบ่อยมากเพลงนี้รู้สึกว่าน่ารัก
เต้นบ่อยเหมือนกัน
คาราบิสก็เต้นบ่อยเหมือนกันก็
มันดีไง
อ่ะก็ขอฝากเพลงโดเรมีแล้วก็เพลงไรก็ได้ด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคน ก็พวกเราแล้วนะคะอยากจะขอขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกคนนะคะ ตั้งแต่งาน Melo Pop ถึงงาน Big Mountain ที่มาร่วมเล่น Challenge โดเรมีกับพวกเราค่ะ
แล้วก็อยากจะฝาก เอ็ม วี โดเรมีของพวกเรานะคะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม alala dot whitefox ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันนะคะ
See you next time นะคะ บ๊ายบาย
โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาซักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี